ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ มันไม่ใช
มันไม่ใช่
่
เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมต้องชื่อว่ามันไม่ใช่ล่ะ ถ้างั้นผมขอเกริ่นก่อนละกัน เหตุผลที่ผมตั้งชื่อรายการว่ามันไม่ใช่ ก็เพราะว่าตาผมเวลาบอกพูดหรือว่าสอนอะไร เขาก็จะชอบพูดกลับมาว่า มันไม่ใช่ ง่ายๆคือแกเขาชอบเถียงไว้ก่อนนะครับผม คนไม่ยอมรับความจริงก็งี้แหละ
No! God, please, no! No!
แค่แค่หยอกหยอกหยอกคลิปในวันนี้จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ
เห็นไหม เห็นไหม
จะพาชมสวน ตายายที่เพชรบุรีนะครับผม
โอ้โหเรามีหลากหลายมากเลยนะครับเนี่ยมีทั้งมะพร้าวกล้วยหอมกล้วยไข่ต้นปาล์ม
นี่ กล้วยน้ำว้าแต่ว่า
เห็นไหมดูดูดู
อย่าอย่าไปเก็บเลยมานี่ละ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มานี่เอาวางเขาไว้นั่นแหละ
นี่เห็นไหมละมุดนี่เต็มเลยลูกละมุดน่ะ
โอ้เยอะมากดูดิทุกคน
เต็มเลย ให้ทุกคนไปดูใกล้ๆได้เอากล้องขึ้นไปดูใกล้ๆได้
นี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKANZWIPนะครับผมวันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมนะครับผมเป็นวันปี
รอก่อนแม่รอก่อน
ใหม่พอดีเป็นวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ ซึ่งเรามาฉลอง ปีใหม่กันที่บ้านบ้านเกิดตายาย ซึ่งวันนี้เราก็จะถ่าย vlog ชิวๆนั่นก็คือจะพาชมสวน ตายายที่เพชรบุรีนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย เจอกัน
ที่ประมาณ
บ้านเรา
สองไร่
สองไร่
ตรงนี้ที่เกียนอยู่นะ
อืม
สองไร่
โอ้ ที่ประมาณสองไร่เลยเหรอตาตรงนั้น
ก็ กว้างเหมือนกันนะก็ทำคนเดียวเลย
ก็เนี่ยนี่ที่เห็นเนี่ยทำสวน เนี่ย
อืม
ทุเรียน
อันนี้อะไรนี่ต้นทุเรียน
หืม
งาเนี่ยต้นทุเรียนเลย
โอ้
ลงเว้ย
นี่ต้นกล้วย นี่กล้วยหอม
โอ้
นู่นกล้วยหอมไปนู่น ไปนี่กล้วยหอมทั้งนั้น
กล้วยหอมมาเลยเหรอ
กล้วยหอมเยอะนะ
เออกล้วยน้ำว้าอยู่ซีกนี่ ให้อยู่เป็นซีก
สรุปแล้วมันมีกล้วยพันธุ์อะไรบ้างเนี่ยในเนี้ย
กล้วยมันหลายพันอยู่รายนู่น
เหรอ
เดี๋ยวมีอีกล็อก
อันนี้เป็นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยหอม
หืม นี่ ไอ้นี่ที่เห็นอยู่นี่
นี่อะไร อ่า
คือกล้วย น้ำว้าไม่ใช่กล้วยห้อมกล้วยหอมอยู่นี่
โอ
อ๋อกล้วยหอมจะต้นใหญ่
นี่เหรอกล้วยหอม
เออกล้วยหอม กล้วยหอมแถวนู้นกล้วยหอม แถวนี้กล้วยน้ำว้า
กล้วยหอมนี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
เหลือต้นยายนี่กล้วยหอมนะเนี่ย
พันธุ์อะไรอ่ะ
เฮ้ย
พันกล้วยหอมพันกล้วยหอมพันกล้วยหอม
What?
ที่นะ
กล้วยหอมพันธุ์กล้วยหอม
กล้วยหอมพันกล้วยหอมใช่ไหม
พันกล้วยหอม
เอามาจากไหน
เอามาจากไอ้ชำเอามาจากบ้านมัน
อ๋อแถว
อยู่
อ่าบ้านนธรรม แถว
บ้านชำติดแจจังหวัดนนทบุรีกล้วยหอมเอา
ปทุมเหรอ นนทบุรี
โอ
มาจากนนทบุร
้
ทำไมต้นใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
ี
ใหญ่มากเลยอ่ะ
มันอยู่นูนแต่ที่นี่มันลมเลยเอามาปรับปรุงอยู่นี่ต้องการนอมัน
อ๋อ
เพราะนั้นนอมันขึ้น
นี่มันถือว่าติดยัง ติดหรือตายเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่า
นะ ไอ้ยังยังยังไม่ได้ออกลูก เนี่ย
เพาะเพื่อได้หน่อมัน
จะต้องการนอมันเพราะนั้นนอมันขึ้นรอบหมด
แล้ว
เราก็ขัดนอมาจิ้มแบบนี้นอเขาเรียก
แล้ว แล้ว
เออ
นอ
อ่าแล้วกล้วยน้ำว้านี่เอามาจากไหนอ่ะ
กล้วยน้ำว้า มาจากทุนเดิมในไร่นี่แหละ
อ๋อมาเพาะเป็นหน่อไว้แล้วก็มาลง
เนี่ยเออมาเพาะเป็นนอ
แล้วมีกล้วยอะไรอีกนอกจากกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าแล้ว
กล้วยไข่อยู่ไร่นู่น
นะอ๋ออยู่นู้นอ่าเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกล้วย
อ๋อมีกล้วยไข่ด้วย
เออ
โอ
ไข่กัน
กล้วย้ไข่ เดี๋ยวไปถ่ายที่กล้วยไข่เลย
อ๋อกล้วย
เดี๋ยวไปถ่ายกล้วยไข่เลยใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวไปถึงกล้วยไข่เราจะไปดูว่าเป็นยังไง
เออเดี๋ยวออกช่องงูนออกช่องงูน
ได้ได้
ว่า
ไป
ได้
ประมาณปีหนึ่งกล้วยนะ
ปีหนึ่งให้ปีหนึ่ง
ถึงจะได้เก็บกิน
เออกล้วยนี่ก็ปีหนึ่ง
โอ้
นะคะแต่ทอมันออกฝักแล้วสี่เดือนแก
อืม
ตัดได้
อ๋อสี่เดือน
สี่เดือน
โอ้สี่เดือน
โอ้ประมาณสี่เดือนถึงจะตัดกินได้
นะ อ๋อ ใช้เวลาประมาณสี่เดือนกว่าจะตัดกินได้นะครับ
กล้วยดูแลยากไหม
ดูดูแลไม่ยากแต่ว่าสำคัญในนี่อย่างเดียวสายน้ำสายน้ำ
อ๋อเนี่ยน้ำเนี่ยเหรอ
น้ำมาเนี่ยอ่าทางมันทางมันปล่อยไปนั่นแหละ
โอ้ ฮะ รถไหมรถรถกล้วยรถกล้วยรถกล้วย แม่รถกล้วยหน่อยรถกล้วยหน่อย
นี่
รถวันละกี่ครั้งครับน้ำ
วันละชาวเย
เพราะว่ากล้วยนี่น่าจะต้องการน้ำ
ต้องการนำต้องการนำ อย่างนี้รอดทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ยมันแตกแล้วอ่ะ
ถ้าหากว่าไม่รอดนำ
ตายเลย
ตายหมด
ต้องการแดดแรงหรือว่าแดดไม่แรง
ต้องการแดด มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร
อ๋อมะพร้าวนี่ก็ดกนะเนี่ย
นี่ก็ได้ผลยี่สิบห้าต้นนะล็อกนี่
เหรอ
มะพร้าว
อืม
ลูกก็ห้าบาทห้าบาทร้อยลูกก็ห้าร้อยแล้วค่ะ
โอ้
นี่คือน้ำหอมเหรอ ไม่ใช่
อันนี้มะพร้าวกิน
อ๋อเอาไปทำกะทิเหรอ
คั่นกะ คั่นกะทิ
อืม
พ่อตาสัตว์เต็มขาขา
สะใจเธอแล้วใช่ไหม สะใจเธอพอหรือยัง
ไอ้ส้นตีนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่
เดี๋ยวเราจะไปดูกล้วยไข่กันต่อนะครับที่สวน
ไปทางไหนอ่ะเอานี่เหมือนจะตายเลยตาย
เราจะ เดินไปยายครับ
ตรงนี้
ไหนยายรู้จักต้นไข่ไหม
ฮะ
มึงพูดอะไรวะผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรมึงเป็นลูกกูแล้วบอกแล้วมึงมึงแม่งมึงมึง
รู้จักกล้วยไข่ไหม
จักเขาเขาได้ปลูกมันไม่กี่ต้นเรามีแต่กล้วยน้ำว้านั่น
ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกล้วยไข่กัน
ใช่เหรอโอเค
มีแต่กล้วยน้ำว้า
นะ ไปช่องนี้ตาบอก
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะ
ปลูกนะมีแต่กล้วยน้ำว้า
เดี๋ยวเราจะไปดูกล้วยไข่กันเลยนะครับว่า
กล้วยมีกล้วยไข่มีกล้วยน้ำว้า
นี่กล้วยไข่นี่ตาบอกว่าเอามาจากจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะ
มันอยู่ตรงไหน สวน
กำแพงเพชร
อยู่เหรอ
โอ้โห
นี่ข้างหลัง
ไฮไลท์เลยนะครับว่ากล้วยไข่อ่ะ
เดี๋ยวคุณยาย คุณยายไปด้วย
ยังไม่เคย
ตาเอามาจากกำแพงเพชรเลยนะครับก็ถือว่า
ยังไม่เคยเห็นเลย
นี่ผมพาไป
เป็น ไฮไลท์สำคัญเลยของคลิปนี้เนาะ
ยายบอกว่ายังไม่เคยเห็นกล้วยไข่ เคยเห็นแต่ไข่
อ๋อ
<laughs> เอา
อ่า
ที่มีกล้วย
กล้วยไข่
ที่มี กล้วยไข่
อ๋อนั่นคือกล้วยไข่ใช่ไหม
เออนี่ออกเครือแล้วกล้วยหอม
โอ้นั่นน่ะไอ้
นี่
โอ้
นั้นหักแล้วต้นนั้นหักเลยนะ
นี่ เห็นไหมล่ะโน่นหักก็มาโน่นเป็นลูกแล้ว
อืม
เสียบไปหนูนะ ที่นอน
โอ้
ทำไมมันหักอ่ะ
กล้วยหอมเนี่ย มาอยากนิยมแต่มันกินดี
อืม
เพราะอะไรเพราะมันมีลูก เคียงจะแก่อีกเดือนหนึ่งหักหมด
นี่นะ
นู่น
พายุมาจากพายุเขาจะเดินเก็บหมดเนี่ย
ตำตำรับแน่นอนเลยหักแบบว่าหมด
ตอง แล้วก็หลุนไปหมดเลยที่หล่นนี่แหละ
โอ้
เพราะมันจะหายพ้นเรา
มายงมายงมากินเรื่อง
เพราะมันหนัก เขาว่าต้นมันนิ่ม
อ๋อต้นมันนิ่ม
เออต้นมันนิ่มนั่นนะ เป็นหลักฐานเลย
มันหักเลย ไหนไปดูดิพาไปดูดิตาพาไป
อันนั้น เออ
ตา
ดู
เขาเขามาคิดเที่ยง
ให้ตาพาไปดูดิต้นที่หักอะตา
เดินมานี่ได้เลย และเนี่ยที่ว่ากล้วยหอมหลักฐานมัน ที่ว่ามาอยากได้นี่เพราะอะไรเพราะมันเป็นฝักออกมามันเป็นเครือมหาโพธิ์
อืม มันหนักไง ใช่ไหมน้ำหนักมันเยอะ
มันน้ำหนักเยอะแต่ว่า ผิดกันกับกล้วยน้ำว้า
อืมหักทุกต้นเลยเหรอ
เออกล้วยหอม
เอาไม้ค้ำผูก
นี่กล้วยไข่
อืมต้องไม้ค้ำใช่ไหม
โอ้
ผูก
นี่
อ่าไปเดินไปดูตรงนู้นมันเหมือนมีอะไร
ทิ้งแก
เออ
นั่นต้นจากป่ะน่ะ
เออมาเรื่อยๆนี่
ฮะ ใช่ป่ะ
ที่ฉันจะทำ
นั่นน่ะต้นจากป่ะ
เออนี่แหละนี่แหละ
โอ้นี่ฮะต้นจากท่านผู้ชมครับมาดูต่อดูต่อมาตามมา
เฮ้ย
ยืนตรงนี้มาดูนั่นเลยไอ้ที่ทำน้ำมันแหละ
เนี่ยเหรอ
อะไรที่ทำน้ำมันนะ ต้นอะไร
ปาล์มต้นปาล์ม
นี่แหละนี่
นั่นน่ะต้นจากวะ
เออนี่แหละเออนี่แหละ นี่แหละ
ต้นปาล์ม
เออ
ใครใครเอาไหนนะปุ๊
นี่ก็ต้มตาม
นี่ต้นปาล์มเหมือนกัน
เออเขาทำมา
เฮ้ย
มันจะมีช่อออกมาข้างล่างแล้วเก็บไอ้นั่นไปไปทำน้ำมัน
ยายนะ อย่าฝันจริง
เออมีลูกแล้วก็เอาลูกไปขายกิโลละห้าหกบาท
โอ้
ช่างเหมือนอย่างข้าว
โอ้เรามีหลากหลายมากเลยครับเนี่ยมีทั้งมะพร้าวกล้วยหอมกล้วยไข่ต้นปาล์ม
นี่ กล้วยน้ำว้า
เนื้อกล้วยน้ำว้าโอ้โหออกเป็น
นี่ เออนั่นแหละเครือนั่นกล้วยน้ำว้า
ออกเป็นพวงเลยอะ
ตัวเบลอเลย
ต้นนี้กล้วยไข่ต้นนี้กล้วยไข่นะเนี่ยนี่ นี่
โอ้
อ๋อไอ้นั้นน้ำว้าเหรอพ่อแต่ลูกมันยาวนะลูกมันยาว
นาและน้ำว้า
ไม่ได้
ที่พูดเนี่ยมันไม่หัก ต้นมาแข็ง จนแก่แล้วเรามาตัดมันยังไม่หักเลยแต่กล้วยหอมหักบด
ขอบอก ให้ ให้ลูก
กล้วยหอมนะมันจะแบบหักกลางเพราะต้นมันเปราะใช่ไหม
เนี่ยถ้าทำให้ติดรูปเลยว่า
โอ้
ว่ากล้วยน้ำว้าต้นมันจะแข็งแรง
มัน เนี่ยกล้วยน้ำว้า
มีใครอ่านเหรอ
กล้วยหอม
นี่กล้วยหอมครับตาให้คนผู้ชมดู
เออกล้วยหอม เนี่ย
โอ้
และนอกจากนั้นก็จะมีตรงนี้ก็จะมีมะพร้าวเยอะมากนะ
กล้วยหอมที่ว่าหัก
ว้า
เออนี่มาออกอันนี้
เนี่ยมะพร้าวต้นมะพร้าวเยอะมากสังเกตดู อันนี้คือมันร่วงลงมาเองใช่ไหมที่เราเก็บ
คน
หล่นเอง
เฮียก็เยอะแยะ
ไม่ใช่ได้โลดเองไม่หรอกเวลาขึ้นซอยเขาก็เอาลงมาหมดที่ใช้ไม่ได้เขาก็ไม่เอาไป
อ๋อ
ปล่อยทิ้งไว้
แล้วนี่ไปทำอะไรได้อีกไหมไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วมันมีน้ำมีเนื้อมีเยื่อ
แล้วเปลือกที่ไปทำน้ำกะทินี่คือต้องเอามาจากข้างบนเหรอ
เออ
แล้วก็เอาลงมาข้างล่างแล้วก็
เอาลงมาข้างล่าง
นั่นนะ
เฉพาะตายขึ้นไปคนละต้นหนึ่งห้าสิบบาท
กองกองไว้อยู่
ปีนปีนขึ้นไปเนี่ยต้นละห้าสิบบาท
ตายไปเก็บ เออต้นละห้าสิบบาท
โอ้ ใครปีนได้วะ
มีคนปีนเก่ง
สิบต้นห้าร้อยมันมาเก็บ
มันล้างมันมาซื้อ
นะ
มันมาปีนวันหนึ่งมันต้องได้สิบต้นสิบ
หืม
ห้าสิบต่อต้น
ต้นห้าร้อย
อันนี้เราก็ไปปลูกต่อได้เลยไหมตา
สุดยอดได้แต่ว่า
เฮ้ย
เห็นไหมดูดู
อย่า
ใจตัวเอง
อย่าอย่าไปเก็บเลยมานี่ละ
เป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว
มานี่เอาวางเขาไว้นั่นแหละ
นี่งานเดิมของยายเขา
เฮ้ย
เห็นไหม
ใช่
ยาย
ใจดีๆแล้วปล่อยเขา
ยาย
เนี่ยน่า
เขาเคย
โอ
เชื่อ
ทำเขาเคยทำใช่ไหม
เคยทำแต่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่น่าไหวนะ
ไม่เพราะคนเดียวเขาร้อยห้าสิบตน มามาออกรากเลยมา
เฮ้ยพ่ออะไรเนี่ย
ช่วยช่วย
ออกรากเลย
ไม่ใช่มัน
ทำเหมือนว่าเป็นเกษตรโอ้โห
ทำไมยายไม่แข็งเลยทำไมพ่อแข็งจังวะ
ลากมันลง หมดละ
คุณคุณแพ้ยายเหรอเนี่ย
หมดละ มาคุณยายพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วมาถ้าทำนี่เถอะเออมาสาธิตนี่
ไป อ่ะไปนี่มีอะไรอีกไหมฮะนอกจากมะพร้าวกล้วยไข่กล้วยหอม
นี่แค่นี้แหละ
มีแค่นี้แค่นี้ก็โหขายได้เยอะแล้วเหมือนกันนะ
ไหน
มะพร้าวเนี่ยเคยขายเยอะสุดเท่าไหร่ เคยขายเยอะเยอะได้ได้ตังค์เยอะไหมมะพร้าวอ่ะ
กว่าบาทเก้าพันกว่าบาท
ใช่
แท้จะเก็บได้น้อยได้มากบางทีก็
โอ้
หมื่นลูกบางทีก็แปดพันลูกบางทีก็เจ็ด
ขายเป็นลูกเหรอ
อืม
พันลูก
ขายเป็นลูกเหรอลูกละบาทเหรอ
ลูกก็สิบสองบาทอ้วนอยู่จน้เดี๋ยวนี้อ่ะ
โอ ลูกละสิบสองบาทเลยเหรอ
สองบาทเลยเหรอ
เจอ
หมื่นลูกก็เป็นแสนนะ
คนเก็บก็เก็บไปนี่คนรับเงินอย่างเดียวเอามันเก็บเอาไปวางก็งุนเป็นบัวพวกเลย
เหรอ โอ้
โอ้
โหมะพร้าวนี่ก็เป็นรายได้ที่ดีเลยนะ
นั่นสิ
เนี่ย
ฮะ
อืม
ไป แดดร้อนเดี๋ยว
เหนื่อยร้อน
ก่อนที่เราจะชมสวนเสร็จมันมีเห็นมีต้นละมุดอยู่ใช่ไหมเนี่ยตานี่เขาขายเป็นอะไรเป็นลูกใช่ไหมครับ
เป็นลูกก็ได้เป็นกิโลก็ได้ก็แล้วแต่เรา เนี่ยวันเอาบันไดมาปะ
เนี่ยต้น
คนเก็บ ขึ้นไปเราไม่เกี่ยว
ไม่มีแต่ตอนนี้ไม่เห็นลูกมันแล้วเพราะเก็บไปหมดแล้ว
ไม่มีเรียก อันนี้เหลือแค่ลูกน้อย
อ๋อนี่คือกล้วยอะไรเนี่ยเอาไม้ค้ำไหมเนี่ย
กลัวมันจะหัก
กล้วยหอมเหรอ
เมีย
เอออันนี้เขา
เมีย
เฮ้ย
เรียกกล้วย
น้ำว้า
น้ำว้าหักไปหรอกแต่ว่าเรากันไว้
โอ้
อืมเนี่ยมีตะขอตะกร้อสำหรับสอยเนี่ย
เมียเมียซอยดิแล้วหมอไปบ่ม ตรงนั้น
ว้าวสุดยอดมาก
นี่ละมุดละมุดละมุด
ว่านเก็บเลยค่ะ
นี่ก็เป็นต้นละมุดนะครับ ที่ตาปลูกไว้เอามาทำรายได้
เมื่อวานตาก็ใช้บันไดสูงมากเลยครับเนี่ย
นะ
แล้วก็ขึ้นก็อย่างงาม
บันได
เนี่ยตาต้องขึ้นไปอย่างเงี้ยไปเอาลูกว่ามมนุษย์
เลย
ต้องผูกผูกไว้นะละมุดละมุด
ลูกอะไรนะละมุดเออ
ละมุดละมุด
ไม่ใช่มังมุด
นี่
หันละมุดไทย
ลูกละมุด
นี่เห็นไหมละมุดนี่เต็มเลยลูกละมุดน่ะ
โอ้เยอะมากดูดิทุกคน
ให้ทุกคนไปดูใกล้ๆได้เอากล้องขึ้นไปดูใกล้ๆได้เนี่ยว่าลูกเป็นไง
นี่ไงเดี๋ยวดูเลย เดี๋ยวดูเลย
ใครอาจจะไม่ไม่อาจจะไม่เคยเห็นลูกละมุดกันนะเนี่ยลูกละมุด
ใช่
นี่เป็นคร่าวๆที่ตาช่วยทำไว้
เดี๋ยวเราดู
สำหรับคลิป
รอย
ตาช่วยมันไม่ใช่ เราจะปิดคลิปสุดท้ายกันด้วยมันไม่ใช่อีกรอบนะครับ
แล้วผม
เอาเอา
เพราะ อ่าเดี๋ยวให้ตาช่วย
โอเคปะโอเคปะ
อ่า
ตรงไหน
ตรงไหนดี
ตรงนี้เลยตรงหน้าละมุดนี่แหละ
ตรงนี้ก็ได้
หน้าละมุดนี้
เออเอาเอา
ไปอยู่ร้อนๆทำไมอ่ะ
ไหนวะกลัวกล้องไม่เห็นอ่าพร้อม
เห็นหน้าเห็น
มองที่กล้องแล้วพูดว่า มันไม่ใช่นะหนึ่งสองสาม
มันมัน มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
ผิดหมดแล้วผิดหมดแล้ว
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมตาบ๊ายบายหน่อย
ใช่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
แก้ว